นั้นถ่ายทีนึง
อืม
ซื้ออยู่เหรอพี่
อ่าฮะ
ไกลอะพี่ อ๋อที่ลงไว้ที่รถ
โดนบ้างไหมครับ
มีเสียงบ้างไหมพี่ มีเสียงบ้างไหมครับ
กัดไปสองตัวทางโค้งไม่โดน
กัดสองตัว
ได้แค่เสียว
ได้แค่เสียว
นั่นไงข้างหน้าพี่เขาเสียวแล้วเมื่อกี้
นี่
<laughs> ได้เสียวแล้วเมื่อกี้ชัดๆเลย
<laughs> เสียวแวบเลยเสียวจมูกแวบเลย
โดนยังไม่โดน
ยังไม่โดนกัดเลยมีดันตามมาทีเดียวเอง
ยัง
ฮัลโหล กินกัดนะโอ้วัด หางด้วน <laughs> หัวเรือหัวเรือ หัวเรือ <laughs> เดี๋ยวจะให้มาขับเรือแล้วเนี่ย <laughs> ดูดเลยเมื่อกี้เนี่ยตามมาดูดจุ๊บเลย
เหมือนนกบอกอ่ะอูมาเดินไกลไอ้ไต่เตี้ยอยู่
<laughs> เนี่ยโดนเลาะเขื่อนเนี่ยเลาะเขื่อนที่กัดของน้าป้อมเมื่อวานเนี่ย เหรอ น่าจะใช่มั้ง นะน้าอูน้าอู เนี่ยกัดของน้าอูเมื่อกี้วัดหางด้วนมาเลย
อูเคยเห็นสูตรเอกไหมจำได้ไหมอูนี่
เออ ไอ้เมื่อกี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ประมาณไซส์2
อู
แต่เมื่อวานที่กัดของน้าป้อมไซส์4ขึ้นแน่นอน
อูเห็นสูตรเอกยังเนี่ย
ถ้าปลาตามโล่งๆอย่างนี้นะไม่ต้องจอดรอนะเร่งจังหวะ มันถึงจะกัด เออ เพราะมันอยู่ที่โล่งถ้าเราจอดรอปุ๊บแม่งหันหัวกลับเลย
ได้
เราต้องเร่งจังหวะ เออเออ โอเคโอเค <laughs>
นี่มันก่อนผมเจ้าพญา
อืม
ดูขี้เกียจไม่ได้ดูตาไม่ได้ดูอูเลยนะ
อืม
เหยื่อก็ห้อยไว้ลอยปิ่มๆอย่างเงี้ย
อืม
แม่งกลับ
<laughs>
ปลาช่อน ขึ้นมากัดข้างเรือระยะอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วน้ำแห้งแบบเห็นพื้นอ่ะพี่
อ่า
แม่ง ตั้งใจตีมึงไม่กัด
เมื่อวานแกโดนกัดนู่นก่อนถึงซุ้มไซนะตัวใหญ่อ่ะเออก่อนถึงซุ้มไซใหญ่
แถวนั้นอ่ะ มันจะมีไม้ย้อยๆอยู่อันหนึ่งผมก็จำได้
ติ เฮ้ยไม้แก้วไม้แก้วเดะ
พี่อู
ไม้สามแล้วเออเอออย่ารอกันอย่ารอกัน ถ้าดันมาแล้วไม่กัดอีกคนต้องรีบตามเลยยืนดีกว่ายืนดีกว่า
กูก็ลืมพัดเบรไอ้สัตว์งั้นโดนกูแล้ว
อ่า ถ้าตามอีกคนนึงแล้วไม่กัดอีกคนต้องรีบนั่นเลย
เหี้ยเพียงช้ำ จะเกือบสูงไม่หน่อย กินเพียงช้ำจะเจอนกปลอดเขาทำ
นี่ ตรงนี้เหลี่ยมนี้เขาได้กันบ่อยนะเนี่ยได้กันหลายตัวนะเหลี่ยมเนี้ย สวยโอ้โห หุยมาแล้วมาแล้วตามมาแน่โอ้โห เมื่อกี้ น่าจะแกว่ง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 
เออเหี้ยวืบเลย
ตามยังใหญ่เลยเขียวเปิดเลย
เย็ดแค่
ดันไปรีบยก เราอุตส่าห์บอกตามมาแล้วตามมาแล้วดันรีบยกเหยื่อออกซะงั้น
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ด้วยสัตว์เห็นตัวเลย
ยังใหญ่เขียวเปิดเลยอะ
สายก้มแม่หนัด เหี้ย
เราอุตส่าห์บอกตามมาดันรีบยกต้องแกว่ง ถ้ามันตามมาอย่างนี้อย่าเพิ่งยกเหยื่อขึ้นแกว่งแกว่ง
ผมไม่ ได้ดูพอมองอีกทีก็คือแม่งยกขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้ผมบอกอยู่ตามมาตามมา
โอ้ เฮ้ยเทพนกเกือบดังแล้ว
โอ้โห <laughs>
ต้องมันหมกแถวนี้มาดิวะ
ตินต้องเหลี่ยมขวาเหลี่ยมซ้ายเอาแล้ว
อุ้ย
เอาอุ้ยหลุด
อุ้ยหลุด ไอ้เหี้ย้
อุ ย
ส่งแล้วนะ
ส่งแล้วส่งแล้ว
เหี้ย
ดูดเบาๆเลยนะ
โอ้ยกูยั่ว
เป็นไงผมยั่วให้น้าแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ตีตรงที่น้ายั่วเลยผมเห็นรูนี้
<laughs> คนละรู้
ผมจะคลิปทำไมบึ๊บบึ๊บบึ๊บ
ออกมาเฉย
ไอ้เหี้ย
ส่งแล้วด้วยนะเมื่อกี้น่าอยู่มากเลย
เมื่อกี้นกบอกว่าตอนกินส้มตำคุยอะไร
<laughs> ยังมีหน้ามาถาม <laughs> ฮัลโหล
ปลาตัวเองอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เอกทำหลุดไปตัวใหญ่ด้วย ใต้บ้าน
ปลาตัวเองอยู่ฝั่งนี้
เออ นานกโดนตามมาตัวนึง เดินตามมาตามอะไรนะ จริงอ่ะโอ้ยช่วงนี้เขาฮอตจริงว่ะ
เออ
รอดอะไรเนี่ยปลาอะไรเอ้ยกัดแล้วกัดแล้วเอา โดนสังงาน หลุดไหมน่ะหลุด ไปแล้ว โอ้ย
ดินใส่หน้า
ไม่ใหญ่เหมือนปลาช่อนเลยอ่ะเหมือนปลาช่อนมากอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีด
ช่อนใหญ่นะช่อนไซโลเลยอ่ะ
แม่งเอ้ย
เหรอ ใหญ่นี่คือปลาช่อนไหม
ไม่น่ามีตัว
ไม่อยู่ ไออยู่เอาไปแล้วลากจมๆอย่างเงี้ย ตีไปจริงลากลอยเลยทีเนี้ย โดนแล้ว
หมายดังในตำนาน ยักษ์อย่างนี้ยักษ์หมดอ่ะ
โดนแล้วโดนตัวเฮ่ยัดเท่
ฮะ เอาโดนแล้ว
โดนแล้ว
<laughs> โดนแล้ว
นะถ่ายคลิปหน่อย
โดนแล้ว
เอานึกว่าปลา
โดนแล้วโอ้ใหญ่ไหมเนาะ
ไม่ใช่ปลา
โดนตัวเฮ่
โดนเฉย โดนเฉย หลุดออกได้ไหม โอ้ย
โอ้ยเข้าในคอจากนะ
โอ้โห
เย็ด
เย็ดเค
ยอดครับ
โดนแล้วตัวใหญ่ด้วย
เนี่ย เย็ดเคของแท้
นกโดนแล้วตัวใหญ่ด้วย อุ้ยงัด
งัดโอ้
เท่ดูตัวมัน
โห
สุดยอดครับโป
ตาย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 
อุ้ยไปเบรก
โอ้ย
โปติน
ไปแลก
ตายตายตาย
เนี่ยวิถี skipping
วิธีสกิปวิ่งเลย
โอ้
เย็ดแค่เต็มปาก
โอ้ยตายตายตาย
เฮียแล้ว
วิถี skipping นะครับ
แย่แล้ว
เฮียแล้วของจริง
โอ้
เฮียแล้ว
test เบรกครับ test เบรก
เฮียแล้ว
ยมาแล้วครับ
อะไรมาโดน
มาแล้วครับ
ไซส์ใหญ่ต้องมี7
ทีแรกมันติดกอจากอยู่ไม่ใช่เหรอ
ต้องมีไซส์10โอ้เกิน10ครับถ้าอย่างนี้เกิน 10
มี 10อะครับ
ทีแรกมันติดกอจากไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เออมันติดกอจาก
ไม่ผมคิดไปข้างใต้พอกอมาหน่อยแม่งอะไรไม่รู้ดึงปืด
โอ
โห
้ น้าชอบตกเหี้ยก็ไม่บอก
ผมก็ นึกว่าไอโด
นึกว่าไอโด
ผมก็นึกว่าไอโด
โอ้โห 10ไซส์10
ผิดคิวผิดคิวตัวนี้ผิดคิวครับ
เกิน10 ด้วย เกิน10ครับโอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ดูเอกอัดปลายังไงให้ขาดดูดิ
ดูโอ้โห
นี่ไซส์ 10ยังอัดไม่ขาดอ่ะ
แล้วทำไงวะเนี่ยทีเนี้ย
เอกไม่อ่อนนี่หาย ตัดดิครับ
ทำไงวะเนี่ยทีเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ตาย
โอ้โห
เอาไตช้อน
อ้วน อ้วนตับอ่ะ สอนไม่ได้สอนในสวิงพังเลยอะต้องเดี๋ยวผมเอาครีมปลดให้
เนี่ยเราจะทำยังไงดี
โอ้โหทำไมนะเป็นคนอย่างนี้ครับ
โอ้น้ำรู้จักคำว่าไม่ยิ่งกว่าโคตรเทพอีกอันนี้โคตรเฮี้ยเลย
อ๋อ
วิธีสกิปปิ้ง
วิถีฮิปปี้นะครับ
ดูอัดร้อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อือหือ
โหดจัดประหลัดบอกไตบอก
โอ้โห
ปลดปลามาก็เยอะแล้ว ไม่เคยปลดวรนุชเลย
ก่อนมาเขาบอกอยู่แล้วนะครับ
ตายแล้ว ตายแล้ว
ว่า
ตายแล้ว
เทคนิคเขานี่วรนุชเยอะ
ตายแล้ว
เรียบร้อยครับเต็มปากสุดยอด
นี่ครับตียัดเข้าซุ้มครับตามสูตรเลย ตามสูตรเลยเนี่ย
แค่นี้พอนะครับเดี๋ยวปลดน้องเฮ่ก่อน
ใส่เชื่อป่ะผมก็ปลาทีแรกอะ
เออ ผมก็เห็นดุ๊บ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 อะไร
ไซส์10เลยยักเข้
โอ้โห
ทีอย่างเงี้ยไม่ยอมหลุดหาเอ้ย
โอ้โห อื้อหือ แน่นซะด้วย
ผมทีแรกผมก็นึกว่าปลา
แต่ตอนแรกนะตีไปติด
เออ ตีไปติดกิ่ง อือหือ
เขย่าให้มัน
โอ้
แน่นน่ะ
แน่นครับ
ตัดเหรอ
ตัดได้ป่ะ
แน่นน่ะ
ตัดเพิ่งก็ติดมานั่นอีก ลองมือนะไต่